เราก็มีดวงตาอีกแสนดวงล้านดวงมาช่วยดู
ครับ
นะผมว่าก็ทำให้คนมั่นใจมากขึ้นผมว่า Open Data เป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเยอะเลยต้องซัดให้เต็มอย่าให้ตัวเราหายไป
อือฮึ เออ ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเรามีตัวตนเป็นเรื่องเป็นราวก็วันเลือกตั้งนี่แหละส่งถ่ายอำนาจเราให้กับตัวแทนเพื่อไปบริหารประเทศถูกไหม
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราไม่ออกไปเลือกตั้งเนี่ยเราไม่มีตัวตนนะ
อืม
เราไม่เราไม่แทบไม่มีชีวิตอยู่เลยแหละเพราะว่าเราเขาเรานับก็ตอนเลือกตั้ง
ครับ
Your voice matters your vote very very matters ครับ
คุณชัชชาติครับ รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองวันนี้
ก็ยินดีครับก็เป็นเวลาที่น่ายินแสดงความยินดีกับสหราชอาณาจักรด้วยนะครับที่ได้มีพระมหากษัตริย์องค์ใหม่แล้วก็เราก็มีความผูกพันที่ดีนะสถานทูตอังกฤษก็มีโครงการหลายอย่างกทมเลยที่ช่วยกันทำเรื่อง
ครับ
Open Data
อืม
เราเองก็ได้ไปประชุมร่วมกับเขาที่ลอนดอนมาหนหนึ่ง
ครับ
ก็ดีครับผมว่าความร่วมมือก็มีความร่วมมือกันมายาวนานแล้วก็ยิ่งกระชับกันให้แน่นแฟ้นแล้วก็มีผลที่รูปธรรมมากขึ้นครับ
อะไรที่น่าจะเป็นไอเดียที่เหมาะที่สุดในการเอามา implement ในประเทศไทยแบบได้เลยอะครับหลังจากที่ไปมา
ผมว่าจริงแล้ว Open Data คือเขาเน้นเรื่องความโปร่งใสใช่ไหมการโปร่งใสของการจัดซื้อจัดจ้างการเปิดเผยข้อมูล
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องนี้เราไปดูละ
ครับ
เรื่องการ nudge nudge คือการเอาปรับพฤติกรรมคน
อืม
ให้ดีขึ้นไม่ต้องใช้กฎหมายแต่ใช้วิธีว่าทำไงให้ให้ พฤติกรรมแบบดีขึ้นเขาก็ของอังกฤษเขามีเรียกว่า nudge unit
ครับ
ที่เราก็ได้ไปเจอเขา
อืม
แล้วก็ใช้ behavior economics มาเป็นตัวช่วยในการผลักดันนี่ก็ได้คุยกันอยู่ เรื่องการทำเรื่องการระบบป้องกันน้ำท่วมอย่างที่แม่น้ำเทมส์
ครับ ครับ
คล้ายๆกรุงเทพอ่ะเพราะเขามีแม่น้ำเทมส์ผ่านกลางเมืองเหมือนกัน
ครับ
ทำเขื่อนริมน้ำอะไรเงี้ยว่าหลายๆอย่างเอามาใช้ด้วยกันได้ครับ
Open Data ในไทยนี่คือเราสามารถเอาไปสอดแทรกในทุกหน่วยงานได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับจริงๆแล้วคือหลักการเปิดเผยข้อมูลอ่ะ
อืม
อย่างไอ้ที่เลือกตั้งเห็นไหมเราให้เอากล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี จับไอ้กล่องเลือกตั้ง
อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งของ Open Data เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือใช้เราจะปิดไว้กับเราเราเองเรา open ให้คนดูก็เราก็มีดวงตาอีกแสนดวงล้านดวงมาช่วยดู
ครับ
นะผมว่าก็ทำให้คนมั่นใจมากขึ้นผมว่า Open Data เป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเยอะเลย
อือฮึ ครับ
แต่แค่ว่าเปลี่ยน mindset ว่าเฮ้ยข้อมูลเนี่ยต้องปิดเมื่อสั่งให้ปิดเท่านั้น
อืม
ที่เหลือถึงเปิดแต่ปัจจุบันมันผิดกันนะปัจจุบันปิดทั้งหมด
อืม ครับ ครับ
ยกเว้นสั่งให้เปิด
อืม
ตามหลักควรจะเปิดทั้งหมดยกเว้นสั่งให้ปิด
โอ้โฮ
มันก็อย่างเงี้ยก็ง่ายเลยมากก็ทำให้คนเห็นข้อมูลแล้วก็ช่วยกันมาดูแลดีขึ้น
ครับ เป็นแบบการทำงานแบบตรงกันข้ามกันมากเลยหลัง
ใช่
หลังเลือกตั้งนี้คิดว่า Open Data นี้น่าจะเป็นได้จริงมากขึ้น
จริงๆนะผมว่าก็ผมว่าทุกคนเห็นนะแล้วผมว่าไอ้ทางด้านเทคโนโลยีมันเป็นเป็น Moore's Law นะคือเวลาเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงเป็น
ครับ
exponential ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็น
ครับ
linear
ครับ
ทำให้เราเริ่มเห็น
มันสามารถพุ่งขึ้นได้เลย
พึ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วเลยว่าเทคโนโลยีมันถูกลงไอ้ความไอ้ memory ถูกลง ซี พี ยู ถูกลง
ครับ
แล้วการเปลี่ยนไม่ใช่เป็น linear เพราะถ้าเกิดเรามีหน่วยงานที่เริ่มทำถือว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเลยก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
ครับ โอ้โฮ เอาเทคโนโลยีเข้ามาจับในการเลือกตั้งแบบนี้ตอนนี้วันที่
ใช่
สิบสี่ นี้อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องไหนกันมากที่สุดครับในการเลือกตั้งครั้งสำคัญของเรา
ก็ต้องออกไปเลือกตั้งให้ได้ฮะผมว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเรามีตัวตนเป็นเรื่องเป็นราวก็วันเลือกตั้งนี่แหละ
อืม ครับ
จากนั้นเราก็ ส่งถ่ายอำนาจเราให้กับตัวแทนเพื่อไปบริหารประเทศถูกไหม
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราไม่ออกไปเลือกตั้งเนี่ยเราไม่มีตัวตนนะ
อืม
เราไม่เราไม่แทบไม่มีชีวิตอยู่เลยแหละเพราะว่าเราเขาเรานับก็ตอนเลือกตั้ง
ครับ
ก็ดีว่าออกไปนะเลือกรักใครเลือกใครก็ก็เลือกอย่าไปทะเลาะกัน
ครับ
ทุกคนก็มีสิทธิ์ทุกคนมีเสียงเท่ากันไม่ว่าจะเป็น old voter new voter เท่าเทียมกัน
ครับ โอ้โฮ ชอบมากเลยนะครับคือมันเป็นเหตุการณ์สำคัญ
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีตัวตนในระบอบประชาธิปไตย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือทุกคนก็แบบเหมือนรอ ๆ ๆ แต่อันนี้คือจังหวะนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่จังหวะนั้นแล้วต้องต้องส่งเลยต
เอ้อ
องซัดให้เต็มอย่าให้ตัวเราหายไป
ครับ
แต่ในการเทคโนโลยีมันก็ทำให้เรามีตัวตนได้มากขึ้นนะ
จริงครับ
คือแต่ก่อนต้องรอสี่ปีโหวตปัจจุบันเนี่ยเรามีโปรแกรม Traffy Fondue เนี่ย
ครับ
ทุกคนสามารถโหวตสามารถบ่นได้ทุกวันเลยทุกวินาทีเลยก็ส่งข้อมูลมามันจริงแล้ว เทคโนโลยี
Real time
มัน empower คนได้อย่างที่บอกไงมันจริงแล้วแต่แล้วหลักๆก็คือเลือกตั้งจากนั้นก็ใช้ระบบเทคโนโลยีติดตาม
ครับ อืม
ครับ
ทุกคนรู้สึกว่ามีอำนาจในตัวเองมากขึ้น ในมือของตัวเองมากขึ้น
ใช่ถูกต้องแล้วก็ต้องไปนะต้องไปเลือกตั้งกันเอาให้ถล่มทลายให้แบบ
โอเค
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเลยจะดีมากๆเลยครับ Your voice matters your vote very very matters ครับ
นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก เก่งมาก